น้ำกระด้างคือน้ำที่มี แมกนีเซียมไอออน หรือแคลเซียมไอออน จริงๆแล้วเราต้องบอกว่า น้ำที่มี เอ็กซ์ สองบวก ซึ่ง เอ็กซ์ สองบวก จะไป ตกตะกอน สบู่ หรือ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะลูก ในบ้านเรา แต่ทีนี้ในแหล่งน้ำประเทศไทยลูก ไอ้เจ้า เอ็กซ์ สองบวกนั้น มีมากคือแมกนีเซียม แคลเซียม ครูก็เลยจะพูดแค่แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียม สมัยก่อนลูก คนโบราณก็บริโภคแหล่งน้ำตามธรรมชาติ มันก็จะเกิด น้ำ เอ่อ ซึ่งมีน้ำกระด้างอยู่ในนั้นอยู่แล้ว น้ำกระด้างก็จะไปตกตะกอน ในร่างกายเราลูก เกิดนิ่วขึ้นมานะครับ พูดง่ายๆคือ แคลเซียมไอออน ไปตกตะกอน กับคาร์บอเนต แบบนี้ลูก ได้แคลเซียมคาร์บอเนต อาจจะเป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนตก็ได้ลูกนะครับ ตรงเนี้ยก็จะเกิดนิ่วในร่างกายของเราขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นแล้ว จึงต้องมีวิธีการ กำจัดน้ำกระด้าง สมัยก่อนคิดอะไรไม่ออกลูก ก็ใช้การต้ม ถ้าต้มแก้ไขได้ เราก็เรียกว่า น้ำกระด้างอะไรดีลูก ชั่วคราว แต่ถ้าต้ม แก้ไขไม่ได้ เดาได้เลยลูก เรียกว่า น้ำ กระด้าง ถาวร แต่เราจะมาดูกันว่าเพราะอะไรต้มถึงแก้ไขได้ แล้วแก้ไขไม่ได้ลูก จากที่เราเรียนเคมีลูกเราจะรู้ว่า มันจะไม่มีอะไรที่อยู่เป็นไอออนบวก เดียวๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะมีคู่มันนั่นคือไอออนลบ สำหรับน้ำกระด้างแมกนีเซียมแคลเซียมลูกครูเลือกเขียนแมกนีเซียมแล้วกันนะครับ น้ำกระด้างก็จะมีตัวไหนบ้าง น้ำกระด้าง เอ็ม จี ซี แอล เอ็ม จี เอส โอ สี่ แล้วก็ เอ็ม จี ไฮโดรเจนคาร์บอเนต อันนี้คือที่เราเจอ ส่วนมากในบ้านเรา พอเป็นแบบนี้ลูกเราก็จะมานึกถึงคาร์บอเนตจำได้ไหมลูกว่าสมมติว่าแคลเซียมคาร์บอเนตลูกเวลาที่โดนความร้อน มันก็จะสลายตัวให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหลือก็เป็นแคลเซียมออกไซด์แบบนี้ลูก ดังนั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะสลายตัวลูก เวลาให้ความร้อน เกิดเหตุการณ์แบบนี้ลูก ต้ม ครูจะเอาไปทดตรงไหนดีนะลูกนะครับครูก็มาเขียนตรงนี้ก่อนนะลูก แมกนีเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต ไฮโดรเจนคาร์บอเนต ลบหนึ่งลบหนึ่ง ตัวนี้ลูก ก็จะไปหาแมกนีเซียม ส่วนตัวนี้มันก็จะมาหากันก็จะกลายเป็นแมกนีเซียม แล้วก็คาร์บอเนตสองลบ แล้วก็ คาร์บอนิกลูกซึ่งคาร์บอนิกเนี้ยมันก็จะสลายตัวต่อใช่ไหมลูกที่ครูเคยบอกไว้ ได้แบบนี้ลูก เราก็เลยเอามาเขียนสมการลูกจะกลายเป็น แมกนีเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเป็นก้อนหินบวกด้วย น้ำ แล้วก็ ซี โอ ทู ไอ้เจ้า ซี โอ ทู ก็ ลอยหนีไปแปลว่าเหลือแต่น้ำกลายเป็นว่าในภาชนะของเราลูก ก็จะเป็นแบบนี้ครูขอเขียนรูปนิดนึงนะลูก แมกนีเซียมคาร์บอเนต แล้วก็เป็นน้ำ ส่วนในเจ้านี้ก็คือ ซี โอ ทู ก็ ลอยหนีไปแบบนี้ลูก เราก็ได้น้ำอ่อน น้ำอ่อนก็จะเกิดฟองกับสบู่ ส่วนไอ้เจ้าแมกนีเซียมคาร์บอเนตนี่ก็จะถูกเรียกว่าตะกอนลูก แต่มันก็มีชื่อพิเศษของมันนั่นก็เรียกว่า ตะกรันลูกจะเป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนตหรือแคลเซียมคาร์บอเนตก็ได้ เราสามารถสังเกตเหตุการณ์เหล่านี้ได้ลูกนะครับครูก็บอกว่า ตรงนี้ลูก กระติกน้ำร้อนที่บ้านลูก เราต้มไปก็จะมีจุดๆขาวๆอยู่นี่ลูกตรงนี้คือ ตะกรันเราลองไปเปิดดูนะลูกหรือถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ถามคุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้ลูกครูว่าผู้ใหญ่ทุกคนเคยลองเปิดดูอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องทำความสะอาด เพียงแต่ว่าน้ำกระด้างทุกวันนี้มันมีน้อยลูก ด้วยระบบประปาเราดีมากๆลูกนะครับมันก็จะมีน้ำกระด้างเล็กน้อยแต่มีนะลูกนะครับดูได้ในกระติกน้ำร้อนที่บ้าน สองตัวบนลูก มันแก้ไขไม่ได้ลูกก็มันไม่มีคาร์บอเนตลูกมันก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยเรียกมันว่าน้ำกระด้าง ถาวรลูกตัวล่างเรียกว่า ชั่วคราว ถาวรด้วยความเชื่อว่าเราไม่น่าจะแก้ไขมันได้แล้วลูกนะครับ แต่สุดท้ายเราก็แก้ไขได้ลูกนะครับ ด้วยความที่เรารู้ว่าไอ้เจ้าแมกนีเซียมคาร์บอเนต หรือแคลเซียมคาร์บอเนต ตกตะกอนไงลูก เขาก็จะทำการเติมอะไรก็ได้ที่เป็นคาร์บอเนตลูก เติมสลลสารละลายนะลูกคาร์บอเนต ซึ่งนิยม เติมโซเดียม คาร์บอเนตลูก มาดูสมการกันลูกจะเป็นอย่างไร สมการสลับคู่ธรรมดาลูกนะครับก็จะกลายเป็น แมกนีเซียมคลอไรด์บวกกับโซเดียมคาร์บอเนต เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแคลเซียมบ้างนะลูกแคลเซียมซัลเฟตบวกด้วยโซเดียมคาร์บอเนต แคลเซียม ไฮโดรเจน คาร์บอเนต บวกด้วยโซเดียม คาร์บอเนตครูเขียนประจุเล่นๆลูกไอ้เจ้านี่บวกสอง บวกสอง บวกสองตรงนี้ก็ลบสองลูกลบสอง ตัวที่ครูไม่ได้เขียนก็คือ เขียนให้ดีกว่าลูกนะครับตรงนี้เป็นลบหนึ่งคูณสองแล้วกันลูกบวกหนึ่ง อันนี้ลบสองเลยลูก บวกหนึ่งคูณสองลบหนึ่ง บวกหนึ่งคูณสองลูกสลับคู่กัน ก็จะกลายเป็น แมกนีเซียม คาร์บอเนตลูก ตรงนี้ก็เป็นแคลเซียม คาร์บอเนต แคลเซียม คาร์บอเนต ก็คือก้อนหินนะลูก ส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็น โซเดียม คลอไรด์ โซเดียม ซัลเฟต แล้วก็เป็น โซเดียมไฮโดรเจน คาร์บอเนต ซึ่ง ตัวแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนตก็ตกตะกอนลูก ก็ถือว่าแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นถ้าเติมคาร์บอเนตก็แก้ไขได้ทุกกรณีลูกตัวเนี้ยเขาก็เลยเรียกมันว่าโซดา ซักผ้าลูกถ้าเดาก็คงจะอยู่ในผงซักฟอกลูกเพื่อแก้ไขน้ำกระด้าง ครูก็เลยมาเขียนสรุปสั้นๆให้นิดหนึ่งลูกเละเลยลูกนะครับ มีอะไรบ้างลูกมีน้ำอ่อน น้ำ กระด้าง ชั่วคราว น้ำกระด้าง ถาวร ตรงนี้ ใช้คำว่าอะไรดีลูกก่อนต้ม เกิดฟองไหม หลังต้มเอาไปใส่สบู่เกิดฟองไหม แล้วก็ พอเติมโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเกิดฟองไหม น้ำอ่อนลูกก่อนต้มเกิดฟองอยู่แล้วน้ำกระด้างชั่วคราวไม่เกิดน้ำกระด้างถาวรไม่เกิด พอเราต้มแก้ไขชั่วคราวได้ลูกถาวรแก้ไม่ได้น้ำอ่อนนี่เกิดอยู่แล้วลูก พอเติมโซดาซักผ้าลูกแก้ไขถาวรได้ชั่วคราวก็แก้ได้น้ำอ่อนก็เกิดอยู่แล้วจะเป็นแบบนี้